ค่ำคืนหนึ่งในเดือนเมษายน อากาศอบอ้าวผิดปกติ ผมตัดสินใจไปนอนค้างที่วัดป่าแห่งหนึ่งในชนบท ตามคำชวนของเพื่อนสนิท วัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ ผมนอนหลับสบายภายใต้หลังคากุฏิไม้เก่าๆ ที่เปิดโล่งรับลมธรรมชาติ แต่แล้วในคืนที่สอง เวลาประมาณตี 2 ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วๆ ในตอนแรก ผมคิดว่าเป็นพระอาจารย์ท่านสวดมนต์ทำวัตรกลางดึก แต่เมื่อเงี่ยหูฟังดีๆ เสียงนั้นกลับไม่ใช่บทสวดที่เราคุ้นเคย มันเป็นเสียงที่ฟังดูเก่าแก่ ลึกลับ และมีจังหวะที่แปลกประหลาด ผมลุกขึ้นนั่ง พยายามมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ก็มีเพียงความมืดมิด และเงาตะคุ่มของต้นไม้ใหญ่ ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกุฏิไม่ใช่ความเย็นจากลม แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ เสียงสวดนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมาจากที่ไหนสักแห่งที่ใกล้เข้ามา ผมตัดสินใจลุกจากที่นอน เดินไปที่หน้าต่างไม้เก่าๆที่ปิดอยู่ช้าๆ เมื่อเปิดออก ผมมองลงไปเบื้องล่าง แต่กลับไม่เห็นใคร ไม่มีแสงไฟจากเทียน ไม่มีเงาของพระภิกษุ หรือแม้แต่เงามืดของคน ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน เหมือนอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก พร้อมกับลมวูบหนึ่งที่พัดเข้ามาในกุฏิ แรงจนทำให้ม่านเก่าๆปลิวไสว ผมรีบปิดหน้าต่างลงอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นระรัว แทบจะทะลุออกมานอกอก ผมนั่งอยู่บนเตียง เปิดไฟฉายส่องไปทั่วกุฏิ ไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจ้องมองอยู่ไม่ห่างก็ยังคงอยู่ คืนนั้นผมนอนไม่หลับจนเช้า เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในกุฏิ ความกลัวเมื่อคืนก็ค่อยๆ จางหายไป ผมรีบเก็บของและลาเพื่อนกลับบ้านทันที โดยไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวที่เจอให้ใครฟัง ผมไม่รู้ว่าเสียงสวดมนต์นั้นคืออะไร มาจากไหน และใครเป็นผู้สวด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้แน่นอนคือ ผมจะไม่มีวันกลับไปที่วัดนั้นอีกเลย ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ ถ้าชอบฝากกดถูกใจและกดติดตามกันนะ